นี้นะคะเราชาวยางขี้นกนะคะดิฉันพรทิพย์วรรณทวีค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นกนะคะซึ่งช่วงนี้รักษาราชการนะคะ ให้กับทางท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นกก่อนค่ะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางชอเพ็ญศรีศรีสร้อยมาศค่ะตำแหน่งครูค่ะ
ณจุดนี้ถามว่า
ตรงนี้หนูอยากรู้ว่าอาจารย์ทำอะไรคะ
โดยธรรมชาติพฤติกรรมของคนโบราณใช้โอ่งในการรับน้ำฝนตกหาที่ล้นล่ะแต่ของผมตกมาแล้ว7 ปีไม่ล้นแสดงว่ารับน้ำชายคามีท่อส่งมาแล้วมาฟลูอากาศขึ้นนี่เพื่อให้ระบายน้ำทันก็ขุดบ่อน้ำตื้นน้ำซาง
อันนี้คือน้ำสร้างบ่อน้ำตื้น
บ่อน้ำตื้น ก็แสดงว่าใครมีบ่อน้ำตื้นอยู่แล้วคุณอย่าไปกบทิ้งนั่นคือตาน้ำเก่านั่นคือตาน้ำโบราณพอลงบ่อน้ำตื้นเสร็จปุ๊บปกติจะ apply เป็นบ่อ 2 in 1 ของหลวงพ่อสมานสิริปัญโยโดยขุดโดยรอบผมขุดโดยรอบแล้วตั้งท่อทิศเหนือตกออกมันก็จะลงเรื่อยๆผมมีระบบเปิดอยู่นู่นสวนลุงสำห่างจากตรงนี้ไปประมาณ50 เมตรน้ำนี้จะไหลลงเรื่อยๆแล้วเติมให้
สวนลุงสำ
ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดเพราะ 2 in 1 เวลาเราขุดจะต้องขุดถึงหินอุ้มน้ำการบูรณาการระหว่างระบบปิดระบบเปิด 2 in 1 จะผสมผสานกันอย่างลงตัวฝนตกทั้งชาตินี้และชาติหน้าไม่มีวันล้นมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
คือตัวนี้ก็คือตรงที่รับน้ำเป็นบ่อน้ำตื้นอยู่เดิมอยู่แล้ว
ใช่คือถ้าเราทำระบบปิดมันลงช้าพอลงช้าปุ๊บเราเห็นน้ำท่วมขังถ้าอยากให้ลงเร็วและลงน้ำบาดาลเราต้องขุดลงไปให้ลึกถึงหินอุ้มน้ำพอถึงหินอุ้มน้ำเสร็จปุ๊บมันก็จะเชื่อมกับระบบเปิดน้ำจะไม่มีวันล้นจมหายหลังจากฝนหมดถาม
อ๋อ
ตรงนั้นก็ใช้ประโยชน์ได้
ใช้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะเวลาเราวางระบบเปิดเราเห็นเส้นทางการสร้างเครือข่ายผมบอกว่าผมเชื่อมโยงกับนายกชาตรีตำบลเก่าขาม13 กิโลเมตรให้น้ำเชื่อมมาตรงนี้แล้วผมก็จะมีบ่อบาดาลอยู่หลังบ้านทุกครั้งที่ฝนตกผมก็ได้เติมน้ำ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 ถ้าของผมหมดก็ไปยืมท่านนายกชาตรีมาใช้ก่อนชาตินี้และชาติหน้าไม่มีวันล้นไม่มีวันหมด
ธนาคารเป็นธนาคารน้ำที่ยืมกันได้
เป็นธนาคารน้ำที่อยู่ระหว่างเครือข่ายของตำบลเก่าขามกับตำบลศรีวิเชียรครับ
เก่าขาม ตรงนี้คือศรีวิเชียร
ตรงนี้คือศรีวิเชียร
ศรีวิเชียร
ตรงนี้ศรีวิเชียรตรงนั้นเก่าขามห่างกัน13 กิโล
ครับ
ข้ามบูเปือยมาเป็นศรีวิเชียร
รอดมาเลย
รอดมาเลยบ๊ายบาย
ครับตรงนี้อยากจะบอกว่าคนมีพื้นที่ชำระล้างทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าน้ำอาบน้ำล้างถ้วยล้างชามน้ำที่เหลือใช้จัดการอย่างไรให้ one stop service ที่โรงรถผมยังมีห้องครัวครัวฝรั่งอยู่ด้านบนน้ำหายตรงนั้นอันนี้ครัวไทยถ้าเราล้างทุกครั้งที่เราล้างน้ำก็จะถูกเก็บก็จะเก็บแล้วเก็บอีกทุกวันทุกวันแสดงว่าวันไหนที่ผมไม่ล้างถ้วยวันไหนที่ผมไม่อาบน้ำวันไหนที่ผมไม่ซักผ้าฝนจะไม่ตกอยู่บ้านผม
อ๋อ
ถ้าฝนตกอยู่บ้านผม แสดงว่าวันนั้นผมซักผ้า ผมล้างถ้วยล้างชาม ผมอาบน้ำผมเข้าห้องน้ำผมได้เติมน้ำลงไปใต้ดินทุกวันทุกวันทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการความชุ่มชื้นก็จะเกิดที่บ้านผม จึงฝากท่านปลัดมอบให้เป็นปลัด
ขอบคุณค่ะ
ไปบอกพี่น้องชาวยางขี้นก วันนี้ภาคเช้าท่านนายกเทียนแผงฤทธิ์ว่าจะเตลิดไปที่บุญทลิกอบตบ้านแม่ติดลม อยากจะให้ท่านปลัดและทีมงานมาดู เพื่อที่จะเอาไปปรับปรุง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณไม่ทำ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 ท่านอย่าบอกให้ชาวบ้านทำถ้ายิ่งเดินไปเรื่อยท่านจะเห็นว่ามันสวยสวยกว่าใครในสยาม เชื่อไหม
เชื่อ
ยังไม่พออยู่ที่นี่พิเศษกว่าใครในสยาม เติม EM ลงไปด้วย อย่าลืมว่าญี่ปุ่นคือต้นตำรับของ EM แต่ยังไม่รู้จักธนาคารน้ำใต้ดิน แต่ผมรู้เรื่อง EM 30 ปี รู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน 8 ปี ผมเอา2เรื่องมาบูรณาการกัน บ้านผมจะสดชื่น เพราะ EM จะย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุให้เกิดโอโซน ให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วยุงจะลดหายไปเองแมลงวันจะหายไปเอง งงไหมครับ ทราบว่าท่านนายกจะสร้างศูนย์เรียนรู้ที่หลังอบตใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
คันเฮ็ดที่ให้อย่าเฮ็ด เพราะเวลาเข้ามาดูนะ กูจะมาดูต้นแบบ ถ้าต้นแบบทำไม่สวย คนลอกการบ้านก็จะไม่สวย เป็นโสดใช่ไหม
โสดค่ะ
ถ้าอยากได้แฟนหล่อๆ ต้องทำอะไรดีๆ ให้เขาประทับใจ
ใช่ค่ะ ต้องทำดีๆ ต้องทำสวยๆ เพราะฉะนั้นธนาคารน้ำระบบปิดที่อบตหนูก็ต้องสวย
เมื่อกี้ตากล้องเขาคิดว่า ตัวนี้ก็ใช่เหรอ มันก็ใช่สิ แต่เวลาทำนั่นเห็นเขาถ่ายภาพออกมาอื้อลืออลาดทั่วประเทศเลยนะตอนนี้ ดังนั้นถ้าจะดูต้นแบบให้ดี อนาคตผมผ่านยางขี้นกเดือนละไม่ต่ำกว่า2 ครั้ง 3 ครั้ง
ผมจะดู
ผมจะไปตามไปตรวจงาน นี่ก็เป็นระบบปิดครับ ถ้าเราทำระบบปิดมีกรอบมีเส้นที่ชัดเจนแล้วมีร่องโรยหินฝนตกมาไม่มีว่าจะล้นท่านบัตรครับถอยนิดนึง ถ้าผมต้องการจะบำรุงรักษาต้นไม้ต้นนี้ 1 2 3 4 จุด
ค่ะอาจารย์คะ
ผมก็ลากร่องหินเข้าไปบำรุงต้นไม้ต้นนี้ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 คล้ายกัน ต้นที่ 3 คล้ายกัน ต้นที่ 4 คล้ายกัน เท่านี้ก็จบ ผมก็ได้มีพื้นที่สวยสด เขียวชอุ่มตลอดแล้งตลอดฝน เอ้าไปดูต่อตามมาครับ ในการจัดออกแบบ ผมก็จะดูทำเลจะเห็นว่าผมจัดโซนนิ่งลงรถน้ำชายคาหลังบ้าน น้ำชายคาหน้าบ้าน น้ำวิ่งตามแนวถนน และน้ำสนามหญ้า นี่คือการจัดโซนนิ่งของพื้นที่ที่อยู่อาศัยสำหรับพื้นที่เกษตรจะเหลืออีกประมาณ 5 ไร่อยู่ด้านล่าง ตามบริบทก่อนกลับให้ไปเก็บภาพและก็ดูการออกแบบ ในพื้นที่ตรงนี้ ผมบอกว่าดูต้นมะละกอไล่ขึ้นมา ดูต้นไม้ไล่ขึ้นมา ดูมะม่วงที่มันหล่นอยู่ไปเก็บนะจ๊ะคน จะเห็นว่าผมออกแบบตามบริบทที่จะเก็บน้ำทุกเม็ดไว้บนบ้าน ไว้รอบๆบริเวณบ้าน เพื่อสร้างความชุ่มชื้น เพื่อ สร้างพื้นที่ที่เป็นสัปยะพื้นที่ที่สวยที่สะอาดให้คนมาดูถ้าผมทำต้นแบบได้เท่านี้คุณไปทำที่อบต.ยางขี้นกคันเฮ็ดขี้ให้ก็นี่บ่ได้เป็นลูกศิษย์ต้องทำดีกว่าครูผู้สอนเสมอโลกถึงจะเจริญจำไว้นะท่านปลัด
ค่ะขอมะม่วง3 ลูกค่ะ
โอเควันนี้นะเดือนกรกฎานะยังมีมะม่วงกินนะผมอยากให้ดูต้นไม้ที่มันเขียวชอุ่มซึ่งหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานท่านจะบอกว่า
ซึ่งอาจารย์ไม่ได้ลากสายยางเนาะ
จะลากทำไม
เพราะหนูไม่เห็นสายยางหนูก็เลยถามว่าเอ๊ะสายยางอาจารย์ไปไหน
นู่นยังมี EM อยู่ฝนตกเมื่อใดผมปล่อยปุ๊บเนี่ยน้ำลงไปเลยลงหลุมลงหลุมลงหลุมไปหมดเลย one stop service ที่นี่ถึงอยากจะบอกว่า
ลงไปถึงชั้นภาคเกษตร
ใช่มันลงใต้ดินหมดเลยน้ำพวกนี้มุดใต้ดินเวลาฝนตกหนักๆจะไม่เห็นน้ำไหลนอง
อ๋อ
อ๋อเยี่ยมเลย
มันก็จะหาที่ลงหาที่ลงจัดกระจัดกระจายผลสุดท้ายทางนี้เหนือทางโน้นใต้มันจะเหวี่ยงเข้าไปหาต้นมะม่วงที่คุณเอามาผมชอบอะไรผมไม่สนใจหรอกต้นมะม่วงรากมันลึกแต่ไอ้เจ้าต้นมะละกอนี่สิรากไม่ถึง3 เมตรแต่บอกว่าบ่ได้หดน้ำปลูกปีที่แล้วเดือนพฤษภามิถุนา
อื ม
ครบ1 ปีพอดี
ได้ครบ1 ปีบ่ได้หดน้ำจักเทือเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นเกษตรกรถ้าคุณไม่รักษาน้ำถ้าคุณไม่อนุรักษ์น้ำเปลี่ยนอาชีพใหม่เถอะครับมีอะไรจะถามไหมครับ
เขียว ไม่มีค่ะมีแต่ทึ่งทึ่งทึ่ง
โอเค
ค่ะ
เอาไว้พบกันที่อบต.ยางขี้นกนายกเทียนแผงฤทธิ์นั่งคุมยืนคุมต้องเอาไปทำที่ศูนย์การเรียนรู้อบต.ยางขี้นกเพื่อให้คนในภาคอีสานมาเรียนรู้ให้ทำให้สวยกว่าที่บ้านของผมติดตามครับสวัสดีครับ